โอ้ รถ3คันครับ มีแต่คันสวยๆแล้ววันนี้เรามาอยู่อาณาจักรของกงสุลทุนเยอะครับหรือว่าเสียศูนย์ทุนเยอะ ฮิโน่ทั้ง3คันเลย สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ โอ้คันนี้ มีแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้อย่างใหญ่เลยเดี๋ยวไปดูพาไปดูครับ เราดูตรงนี้เสร็จเราจะไปดูตรงทางชันๆครับ ว่าเขาจะขึ้นไหวไหม โอเค เดี๋ยวเราจะดูอยู่ตรงนี้แหละ ใส่ดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พอประมาณครับพอดูได้ วันนี้โซนอำเภอประโคนชัยครับตอนนี้อยู่โซนอำเภอประโคนชัยนะ ร้อนร้อนมากๆประมาณ45องศาครับ โอ้ไหวครับไหว โอเค เดี๋ยวมาดูไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว2หม้อตัวนี้หม้อสั้นกับหม้อยาวหม้อใหญ่กับหม้อเล็ก อันนี้เสียเชนครับ ทำท่อไอเสียเหมือนรถฝรั่งเลย นี่ครับกันชนไม่ต้องมี หม้อใหญ่มาก อันนี้ก็รถบริษัทเลยครับสกงสุล เฮ้ยหม้อก๋วยเตี๋ยว กี่นิ้วนี่20
เพิ่มใหม่
เข้าไปนอนได้เนาะ20ครับ โอ้หม้อใหญ่มาก เบิ้ลหน่อยดิ ไม่ใช่เสียก๊อฟป่ะ ไอ้คิดป่ะ ไอ้ก๊อฟไปไหน
ไม่ได้มา
ฮะ
ไม่ได้มาหลายวันแล้ว
ไม่ได้มาแล้ว
ไม่ได้มาหลายวันแล้วไปวานข้าวแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อวานข้าว โอ้เสียคริสเขาขับเองครับ เสียก๊อฟไม่มา โอ้ยนี่รอยฝนตกนะ วิ่งไกลไหม ไปไกลไหม วิ่งไกลไหม
ไปไว้ของบ้านบ้าน
โอ้เต็มแล้วไป
ไปไกลหิ้งไหวหิ้งอยู่ไกลกว่า
บ่ เบิ้ลหน่อยดิ ว่า20 นิ้ว เอามาดูเสียเชนบ้างครับ อันนี้กระบะใหญ่อยู่แล้ว วันนี้มาเจอแต่รถสวยๆ รถงามๆ สวยงาม โคบิโก้ครับ SK 100 อยู่โซนประโคนชัยครับ ของเสียศูนย์ทุนเยอะ อันนี้ขุดสระประมาณ10 กว่าไร่ โอ้ขุดได้เยอะแล้วครับ เยอะมาก แต่ไปดำตรงไหนไม่รู้ วันนี้เรามาตามหาอาฮีนายฮีอยู่นี่แหละ บอกว่าอยู่สายควัน ไม่เข้าใจสายควัน สายควันคืออะไร ควันออกเยอะไหม เขาแก่เขาขับเองครับ แบบอุ้มๆเลย อ่ะมาแล้วครับเสียตะ หรือว่า พี่ตะหกล้อซิ่ง คันนี้เลยครับ มันอาจจะปวดหัวเล็กน้อยนะ วนไปวนมา เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนเดี๋ยวดูเสียตะ ทีหลัง อ่ะไป โอ้เฮ้ย เสียตะ โอ้ยเจ้านี่ โอ้ โอ้ดูเขาทำ อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ เขานิยมหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ เสียตะหกล้อซิ่งครับ นานๆเราจะมา ทีมงานนี้หนึ่งครั้งเพราะอยู่ไกลเหลือเกินครับ อยู่โซนอำเภอประโคนชัย ต้องออกประโคนนะมันถึงจะถูกต้อง แหมเสียคริสทักทายครับ <laughs> เท่าแก่ก็ขับเอง เก่งมากครับเสียคริส รถไถก็ได้หกล้อก็ได้ แมคโครก็ดีได้หมด แต่งรถได้โอเคครับเสียตะหกล้อซิ่ง หรือว่าพิตะหกล้อซิ่ง อากาศร้อนครับ ร้อนมากๆ น่าจะ ไปไม่ไกลครับ เห็นแป๊บเดียวมา โอ้ยขุดสบายเลยครับ ยืนพื้น แบบนี้ไม่เปลืองน้ำมันครับนั่งแท่น เขาเรียกว่านั่งแท่น สบาย ฝนตกมานี่วิ่งไม่ได้นะครับลื่น ดินแบบนี้ ลื่นเลยแหละ อันนี้แรงครับน้ำแห้งหมดเลย ตรงนี้จะเป็นประปาหมู่บ้านครับนู่น แต่น้ำมันหมดแล้วเขาก็เลย ขุดให้มันลึก เพื่อจะได้เก็บน้ำใช้ในหมู่บ้าน เดี๋ยวมาดูเสียต้าออกตัวกัน ว่ามีควันเยอะไหม มีงานทำตลอดครับทีมงานนี้ โอ้ หมุนท่าขายหรือเปล่า <laughs> เสียตะ หกล้อซิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ วิ่งไกลไหม ไกลไหม อัธยาศัยดีมากครับทีมงานนี้ วัยรุ่นสร้างตัว ไม่เที่ยวไม่กินครับโอ้กินอยู่ ไม่กินเหล้า กินอย่างอื่น โอ้กุ้งกีคลอนมาแล้วสวัสดีครับ เอ้ยทำไมนี่มัน ทำไมมันกึกกักกึกกักแท้
มันหลวมหมดแล้วครับ
หมอ ลองเขย่านี้มันหลวมไหมลองเขย่าแบบนี้ดิ อ๋อโอ้ไม่เท่าไรไม่เท่าไรโอเค ได้อยู่ ไอ้ฮิงไหนไปไหนไอ้ฮิง
ขับคันน้ำเงินครับ
บ่ยังไม่มาบ่ เทไกลบ่
ที่แถวในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ ที่แถวในหมู่บ้าน ขับเองครับเท่าแก่เสียคริส เดี๋ยวพามาดูมุมบนครับว่า มุมบนมันเป็นยังไงบ้าง เป็น ดินแบบไหน โอ้ แห้ง แห้งจนแตก น่าจะมีกบอยู่นะ ไม่มี ดินเหนียวครับ อ้าว จิ้มฟัน แคะปุ้งกี๋ครับ หกล้อขึ้นมาวิ่งบนนี้ไม่ได้หรอก หมดสิทธิ์ ขุดประมาณ2 เมตร 50ครับ ความลึก ขุดดินเหนียวก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ต้องคอยมีไม้ประจำตำแหน่ง เอาไว้แคะ แคะปุ้งกี๋ ดินยังเหนียวๆอยู่เลย บูทน่าจะไปหมดแล้วครับ น่าจะถึงเสื้อแล้วมั้ง มีงานทำตลอดครับ ทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะ คริสดินด่วน ลูกชายครับ อ่ะ จอดรอก่อน หกล้อ ไปไหนไม่รู้ หายเลย มาแล้วครับ โอ้ แรงมาก โอ้ โรโบคอป โอ้ ใช้แต่หม้อก๋วยเตี๋ยวหมดเลยครับ อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยว สวยครับคันนี้ มาจากอู่สงวนศักดิ์ครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะฟังเสียงตรงนี้แหละ ตอนขึ้น ว่าจะลั่นไหม เรามาฟังเสียงลั่นๆอยู่ตรงนี้เลยครับ ฮีโน่หมดเลยครับ มีอีซูซุคันเดียวครับ โรบอคอปคันนี้แหละ นอกนั้นฮีโน่หมดเลย นี่ครับ อันนี้ฮีโน่อีกคันหนึ่ง เฮ้ย ลัดมาตรงนี้เลย อันนี้แฝดสามครับ อ่ะ ออกตัวมาแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงลั่นๆ ทางขึ้นชันๆ ครับ เกียร์หนึ่งครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ ฝุ่นครับ สาดน้ำตลอดเลย อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ที่สุดครับ เขาบอกว่า 20 นิ้ว โอ้ เข้าไปนอนได้เลยครับ แหม่ เบรกแบบมีเสียง อ่ะ เจ้าโรบอคอปมาแล้วครับ มาแล้ว อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้แรงดีมาก ค่อยๆไต่ขึ้นครับ สบายสบายชิวๆครับอ๋อโรบอคอปคันสุดท้ายแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ